ไฟ camping พลังงานแสงอาทิตย์ครับ ความจุแบตอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์ เวลาเราไป camping ครับกรณีที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ตัวนี้ก็คือ เป็นที่ชาร์จ พลังงานแสงอาทิตย์เพียงแค่เราไปตั้งตรงกลางแดดเพื่อให้ชาร์จเก็บไว้ใช้ในตอนกลางคืน หรือเราสามารถ ชาร์จไฟจากบ้านได้โดยใช้ ช่องเสียบสาย ยู เอส บี Type C ครับ เวลาจะเปิดก็แค่ นี่ครับ มีไฟ แอล อี ดี ด้านใน สามแถว มีที่แขวนครับ แขวนแบบนี้ครับ นี่ครับวิธีการแขวน เหมาะสะดวกสบายเหมือนกับ ตะเกียง ถือว่าเป็นไฟ camping แบบตะเกียงแขวนครับ เวลาใช้วิธีปุ่มเปิดครับแค่แค่หมุนตรงนี้ครับ ปุ่มปิดเปิด ตัวนี้คือเป็นปุ่มปิดเปิด ผมชอบตรงที่ สามารถหมุนด้านล่างออกได้ครับไฟตัวนี้คือสามารถ เปลี่ยนแบตเตอรี่เราสามารถซื้อ ซื้อถ่านสำรองเป็นถ่านชาร์จครับ เป็นถ่านชาร์จเพื่อเอาไป ใช้ หลายๆก้อนครับกรณีที่ถ่านหมด แล้วก็หมุนเข้า เรามาทดสอบตะเกียง camping ในที่มืดกันครับ แค่ กด แค่เปิดปุ่ม นี่ครับผม ความสว่าง ขนาดความจุแบต หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์ เวลาจะหรี่ก็แค่ หมุนตัวนี้ครับผม หรี่เร่งหรี่เร่ง สำหรับสายแคมป์ควรมีติดตัวไว้ครับผม